ผลจะเป็นอย่างไรบ้าง กระชอกมา ธนศักดิ์แต่สวนก็มาเข้าทางของทางชิสปิมโอ้โห โอ้สามเหลี่ยมสุดๆเลยครับ โฉบมาเล่นหนีธนวัฒน์ได้แล้วเปิดเปิดมาเสาแล้วเปลี่ยนทางสุภชัยทำไมล้ำหน้าก่อนก็สองอ่าล้ำครับล้ำไปก่อนแล้วครับของมาดูว่านั่นนะครับโอ้โหจีมาอย่างนี้ของทางคูเปิดมาเสาสองมิโซลี่โอ้โหน่าจะผ่านเส้นแล้วครับ น่าจะผ่านเส้นหรือว่าธงขึ้นนะครับจิวัฒน์มองตัวไกลโฉบมาโอ้โฉบมาด้วยของของทางทางฝั่งคลีกอนี่ครับโอ้โหสี่ศูนย์เลยครับ
โอ้โห
ชิปมา ก็ยังติดอยู่ครับสันติภาพมามาเข้าเหลี่ยมนี้ของทางพรรษาถ้าไม่ล้ำหน้าก็ห้าศูนย์แล้วครับ
โอ้ ไม่ล้ำจริงๆด้วยนะครับ
จะครบห้านาทีแล้วครับ แล้วก็จบเกมว่าบุรีรัมย์ก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้ก็บุกมาเอาชนะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปได้